สวัสดีครับน้องครับ เดี๋ยวพี่อัยจะหาจังหวะเข้าออเดอร์ตรงนี้สักหนึ่งออเดอร์ก่อนนะครับ ออเดอร์แรกเข้าไปแล้วนะครับ ก็ บวกห้าเหรียญนะครับ เพราะว่า แก้ไม้แก้ไม้ในแท่งนะครับ แก้ไม้ในแท่งก็ ปิดบวกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่อัยจะเข้า ตรงนี้สัก หนึ่งออเดอร์นะฮะหนึ่งออเดอร์พอนะครับ กราฟวัน เสาร์นะครับ ตลาด โอ ที ซี เดี๋ยวจะรอให้จบแท่งนี้ครับ รอให้จบแท่งนี้ ความเป็นปัจจุบันของมันมันลงนะครับน้องๆมันลง เดี๋ยวเราจะรอดู เอส สาม เอส ห้า ขนานกันเหมือนกันนะครับ ชนเจ็ดสิบแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าแท่งเทียนเป็นลักษณะนี้เราจะยังรอดูก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นแนวเส้นกิจนะครับ ถ้าจะปรับตัว ลงก็เดี๋ยวจะหาจังหวะเข้านะฮะ มันเป็นเทรนขาลงครับ ถ้าจะปรับตัวลงเดี๋ยวเราจะหาจังหวะเข้า เทรนขาลงนะครับ ตอนนี้แรงขายนะครับ แท่งแดงกลืนกินแท่งเขียว นะครับ สโตทำท่าจะตัด เอส สาม เอส ห้า ทำท่าจะตัด ถ้ากลืนกินลงมานี่ตัดแน่นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันมีแนวเส้นกิจอยู่ นะครับ ตรงนี้มันมีแนวเส้นกิจอยู่ ยังไม่ได้นะครับน้องๆ ยังไม่ตัดนะครับ ไม่น่าจะได้พี่อัยว่า ด้านบนนี้มีแนวเส้นกิจนะครับ เป็นแนวรับเดิมนะครับ ขึ้นไปชนนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับเดิมนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนตัวเองเป็นแนวต้านนะครับน้องๆ อ่ะพี่ใหญ่กดเข้าออเดอร์นะฮะ อ่าไม่ติดที่แนวนะครับ ไม่ติดที่แนวนะครับ กระชากลงมาติดด้านล่าง แท่งนี้มันพยายามที่จะผ่านแนวนี้ไปแต่มันไม่ผ่านนะครับ มันไม่ผ่าน นะครับ ถูกแรงเทขายสวนลงมา แล้วก็มันเป็นเทรนขาลงนะครับ เป็นเทรนขาลง พี่ไอ้ก็กดเข้าออเดอร์ sell ตามแนวโน้มนะครับ จะเข้าแค่ออเดอร์เดียวก่อนก็แล้วกันนะครับ กราฟค่อนข้างที่จะ ดูจากหลายๆคู่นะครับ ค่อนข้างที่จะไส้เยอะอยู่ นะฮะ มีอันเนี้ยเดินเบาหน่อย ไม่เหวี่ยง เดินนิ่งๆนะฮะ อ่ะไม่น่ามีปัญหาครับ ก็น่าจะ win ไป นะฮะ เป็นออเดอร์ที่สองครับน้องๆครับ ออเดอร์แรก บวกนิดเดียวนะครับ ก็คงจะลากันเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหาจังหวะเข้าใหม่ครับ ตลาดเช้าวัน โอ ที ซี นะครับ ลากันเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม